สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนลนะคะ วันนี้พามา ที่สวนสาธารณะนะคะ ว่าจะพามาดูดอกทานตะวันนะคะ แต่ว่ากลายเป็นแบบนี้ไปแล้วนะคะ ดอกทานตะวันหายไปแล้วค่ะ มาดูปลา อุ้ยมีปลาด้วย ปลาตัวใหญ่มากเลย ปลาตัวใหญ่มากเลย โอ้ยมีปลาด้วยมีปลา ปลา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  เห็นปลาไหมคะ ปลาอยู่ในน้ำ ปลาลายลาย หาร่มก่อน หาร่มนั่งก่อน แดดร้อนนะคะ แดดร้อน5 โมงเย็นแล้ว แต่ว่าแดดยังร้อนอยู่เลย อุ้ยปลาตัวใหญ่ค่ะทุกคน อุ้ยนี่นี่นี่ปลาตัวใหญ่มากเลย มุดน้ำไปแล้ว อุ้ยดูปลาดูปลา ดูปลาดีกว่า ปลาสวายตัวใหญ่ ปลาตัวเล็กๆด้วย ปลาสวายด้วยนะคะ เมื่อกี้ปลาตัวใหญ่มากเลย เห็นแต่เงาเงาอู้นู่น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  ปลาตัวใหญ่มาก นั่งเฝ้าปลาก่อน <laughs> มาดูปลากันค่ะ มาดูปลาเลย มาดูปลากัน นี่ปลาสวยมากเลย สีสวยมากเลยลายลาย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว <coughs> นี่นี่นี่ปลาปลาสวายปลาสวาย <laughs> อุ้ยเขาไม่โผล่ขึ้นมาเนาะ เขามุดอยู่ใต้น้ำ อู้อู้อู้อุ้ยมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว แต่ไม่มีอาหารให้ ไม่มีอาหารให้ นี่ปลาตัวใหญ่มากเลย มาดูปลากันเร็ว มาดูปลา ยังไม่มีใครเข้ามาเลย